ครับ ซื้อเสื้อมาให้โอ้ขอบคุณครับใส่ตอนนี้เลยนะโอ้โห ร้อนมากเลยนะแม่
อะไรนะโอ้ยเสื้อ
โอ้ให้เสื้อมาด้วย
อ่า
มันจะเข้ากันไหม โอ้โหร้อนแม่ เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วกันให้เราก่อนอ่ะเดี๋ยวงานหน้างานหน้า ขอบคุณเสื้อนะครับคุณแม่ครับเสื้อแม็กด้วยขอบคุณครับสวยงามมากฝาก
อ๋อ
ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนร้อนมาก ไม่โอเคไหมเอาขึ้นอีกไหมเอาขึ้นอีกหน่อยก็ดีครับพี่
เออ
ขอน้ำหน่อยแล้วก็หายมาก
จะดื่มน้ำแล้วเหรอ
จะดื่มน้ำอีกแล้วครับเปิดเพลงแรก
จบเพลงแรกก็จะดื่มน้ำเลย
จบเพลงแรกก็เอาเลย
แล้วน้ำธรรมดาเราดื่มได้ไหมล่ะ
ดื่มไม่ได้เลยฮะ
ต้องดื่มน้ำของ
Workpoint
นี่
อ๋อขอบคุณนะครับแม่
อ่ะตอนนี้ดื่มน้ำมะม่วงไปก่อน
ดื่มน้ำดื่มน้ำมะม่วงก่อนอ่า
<laughs>
แป๊บนึงนะฮะเอาไม่ใช่อะไรเนี่ย
อันนี้น้ำ ไรอันดื่มน้ำนะครับตบมือครับตบมือครับผม
มันร้อนมากมันร้อนมาก
อ๋อ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องมานะฮะโอ้ขอบคุณครับ
ร้อนมาก น้องบ่นว่าร้อนมากแล้วดูน้องใส่เสื้อมาสิอ่ะ
ขอบคุณครับ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะร้อนขนาดนี้
อ่า
อ่ะ
ยังปรับตัวไม่ทันไงเพิ่งกลับเพิ่งกลับจากญี่ปุ่น
ถ่ายถ่ายถ่ายรูปให้น้องหน่อย โอเค โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ เซลฟี่จะเห็นไหมฮะ มา โอเคขอบคุณครับอ่ะมา ฝากไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวต่อเลยแล้วกันนะ
เดี๋ยวต้องขอบคุณขอบคุณท่านเจ้าภาพวันนี้
ขอบคุณเจ้าภาพด้วย
นะครับคุณประคองปู่เจริญและคุณน้อยธนิกุลครับปรบมือกับท่านด้วย
ครับผม ปรบมือหน่อยครับ
นะครับผม และต้องขอบคุณ Workpoint กับยุ้งข้าวเรคคอร์ดด้วยที่ทำให้มาเจอกันตรงนี้ครับผม
ครับผม ครับผม
เชิญครับคุณไรอัน
เดี๋ยวยิงกันไปฮะฉันรักเพลงลูกทุ่งครับ
ครับ ปรบมือตามจังหวะได้นะครับทุกคนครับ
อันนี้จะมีใครถอดเสื้ออีกไหมครับ เพราะรักในเพลงลูกทุ่ง จะอยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา จะอยู่ตึกสูงริมทางในทุกลำนาว มีเสียงเพลงขับขานเบิกบานรื่นรมหรือว่าตรมเศร้า เป็นช่วงทำนองที่คล้องจองใจเรา เป็นเรื่องราวที่คล้ายกับเราดังเงาบทเพลงคลายเหงาให้ชีวิตมีว่า เด็ก ไทยทุกคนล้วนเคย ร้องเอ่ยบ้างสักครั้ง นี่คือสำเนียงที่ทรงพลังเสียงเอื้อนที่เปรียบประดังจิตวิญญาณบ้านนา เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสี ยงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหาให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องอะไรเหมือนใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจในทุกวันคืน ลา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  ชีวิตของคนลูกทุ่ง แม่เก็บผักบุ้งริมนาพ่อพาฟืนลุงซ่อมรถไถพี่ชายขับรถกลางคืน มีเสียงเพลงอยู่ทุกคน ปลุกคนสู้งานให้ลืมตาตื่นถึงแดดมันแรงหรือฟ้าจะร้องกลืนกลืน เหนื่อยนานแค่ไหนถึงล้มแต่ยังยืนแทบจะหายกล้ำกลืนเมื่อยินเพลงยอกยาว บทเพลงที่เคียงข้างกัน ทุกคืนวันไม่เคยเหงา ปลอบใจ เราได้คลายความเศร้าฉันฟังมาแต่วัยเยาว์ฉันรักเพลงลูกทุ่ง ลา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  เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหาให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรมันใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจในทุกวันคืน เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรมันใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจ ฉันรักเพลงลูกทุ่ง
ขอเสียงปรบมือคนรักเพลงลูกัทุ่งครับ
คร บ อ่า ขอบคุณมากฮะ ออนไลน์ออนไลน์ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คิดถึงจังเลยเพิ่งเจอเมื่อกี้ ขอบคุณครับ
คนเราถ้าเกิดรักกันนะไม่ได้เจอกันแค่ไม่เท่าไหร่ก็คิดถึงกันได้
ครับ
ครับ โอ้ย
เขาบอกผู้ใหญ่หล่อจังเลยวันนี้ให้ตังค์ด้วยขอบคุณครับ
ครับผม ความจริงแล้ว
โอ้ยตัวจริงหล่อมากเขาบอกเพิ่งเจอกันเมื่อกี้นะ
เออ
ทำเหมือนไม่เคยเจอ
ไรอันใช่ไหมครับโอ้ไม่เคยเจอกันเลยเนาะ
โอ้ย
เมื่อกี้เห็นวิ่งหน้าตั้งเข้ามาเลยกลัวไม่ทัน
มาจากงานเดียวกัน
<laughs>
ใครเรียกผมครับ
อ่ะทางนี้ทางนี้
อ๋อเขาประกาศเขาประกาศ ได้ยังโอเค มาอ่ะแม่ดอกบัว